ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครู
ระหว่างที่คุณครูนะคะ ได้พักให้เด็กๆได้ดื่มนมกันนะคะ
ถอยเจ๊
คุณครูก็แอบสังเกตเห็น
ใช่ใช่
นะคะ สังเกตเห็นเด็กๆมาดูอะไรนี้สิไปนั่งตรงนี้ดาสิเดี๋ยวคุณครูจะเล่าอะไรให้ฟัง
เก่งครับเมื่อกี้วิ่งวนแล้วก็ลงเลย
ฮะ รอเดี๋ยวคุณครูจะเล่าอะไรให้ฟังไปนั่งตรงนี้ดาลูกไปซุ่มไปลูกไป
เกมหมดแล้ว
นี่คุณครูจะเล่าอะไรให้ฟัง คุณครูก็นั่งมองอยู่ว่าเอ๊ะกลุ่มนี้เขาเล่นอะไรกันนะนะคะ
ครับ
นี่ เชื่อไหมว่าแปลกมากอ่ะ อ้าว นิดาไหนโชว์หน่อยลูก พอหนูเล่นอะไรของเขาลูก เนี่ยเป็นรูปคนน่ะ นะคะ เป็นรูปคน แล้วคนทำไมคะ
นี่คน
ทำเอง ใช่เปล่าหนูทำเองหรือเปล่าลูก ทำเองแล้วมีชุดคนด้วยเหรอ
แล้วต้องมี
อ่ะไหนลองดูซิลูกไหนดูชุดดิ
หมดแล้วเหรอ
ไหนใส่ชุดเหรอ อันนั้นใส่ชุดอ่ะไหนเอาชุดออกเอาชุดออก เอาชุดออกแล้วเป็นยังไงไหนดูซิ ไหนดูซิดูคนเฉยๆลูกโอ้โห โอ้ยอ่ะใส่ชุดใส่ชุด
มีอะไรด้วย
เปลี่ยนชุดให้คุณครูดูหน่อยสิ
นี่ครับ
เปลี่ยนชุดสิมีชุดอะไรบ้าง
ชุด มีชุดสวยมาก นี่ชุด
อันนี้คือของเล่นที่เด็กๆได้ทำเองนะคะ
ใช่ครับ
โห ไงอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะ
ครูเก่งครับนี่มีหัว
น่ารักอ่ะ
มีสายลมด้วย
แล้ว หนูเคยเห็นในนี่ไหมลูกนิดาหนูเคยเห็นร้านค้าที่เขาขายของไหม ฮะ
เห็นครับ
เห็นที่เขาขายตุ๊กตาอย่างนี้ไหม
เห็นครับ
แล้วหนูไม่ซื้อเหรอ ฮะ หนูอยากได้ไหมคะ
เอามาทำกับ
หนูอยากได้แล้วหนูทำเองเนี่ยนะ
กระดาษครับเอากระดาษ เอากระดาษไปทำครับเอากระดาษ
โหเก่งอ่ะ ไหนเนี่ยนิดาเขาทำมาน่ารักจังเลยอ่ะ เขามีตัวคนแล้วก็มีตัวตุ๊กตาด้วยอ่ะ เด็กๆทุกคนลองไปทำได้นะลูกนะ ดูสิใส่กล่องดินสอมาเรียบร้อยเลยโหน่ารักมาก
นี่เป็นกระดาษครับ เอากระดาษเอาไปทำคนได้
แปลกอัศจรรย์น่ะเป็นคนละเอียดมากอันนี้ชุดของหนูเหรอลูกอ่ะ อันนี้ชุดเหรอโอ้เก่งจัง
โอ้ครับ อันนี้ชุดโอ้
หนูทำหลายวันไหม
ย
ทำหลายวันไหมคะทำหลายวัน เนี่ยไปทำได้นะลูกเด็กๆถ้าหนูเด็กๆได้อยากได้ ตุ๊กตาใส่ชุดนะคะ คุณครูก็นึกถึงตุ๊กตาตอนเด็กๆเลยคุณครูก็เคยซื้อแต่ว่าคุณครูซื้อคุณครูไม่ได้ทำอย่างนี้นะคะนิดาเก่งมากเลยลูก ไหนเปลี่ยนชุดให้คุณครูดูหน่อยสิ
ใส่ชุดได้ครับ
มีตุ๊กตาตัวคนผู้หญิงผู้ชายแล้วเขาก็ทำชุดของเขาเอง
กับผู้ชาย
เก่งจังเลยอ่ะ
นี่อันนี้สีฟ้า
ไหน
นี่ฟ้า
อ๋อนี่เสื้อสีฟ้า โอ้โหมีกล่องด้วยมีกล่องด้วย
นี่อันนี้เป็นสีเขียวครับเคยสั่ง
อันเนี้ยคุณครูเก็บไว้นานแล้วและคุณครูก็ไม่รู้จะมอบให้ใครนะคะเป็นของคุณครูศิริรัตน์โพทองหรือคุณครูเต่านะคะเหลือกล่องสุดท้ายคนอันกล่องอื่นคุณครูแจกหมดแล้วคุณครูมอบให้นิดาแล้วกันนะลูกนะเห็นหนูเป็นคนตั้งใจที่จะเรียนนะลูกนะ เอาไปเลยลูกขอบคุณคุณครูศิริรัตน์ด้วยลูก ขอบคุณค่ะเอาไปเลยอันนี้รางวัลของพ่อพรตั้งใจเรียนอันนี้ของคุณครูศิริรัตน์เหมือนกันนะคะ เก่งมากลูกนะคะ
เตรียมทุกอย่างไปสิ่งที่เราต้องใช้ผู้หญิงต้องใช้อะไรบ้าง และอย่างหนึ่ง ตั้งใจเรียน ว่างดูอ่านหนังสือ แล้วค่อยหัดรำ แต่วิชายันแม่ไม่เก่ง บอกว่ารำวิชายันอะไร เรียนที่ไหน รู้จักครูเก่งไหม เอกลักษณ์เปลี่ยนแก้วก็อยู่ที่ไหน ดีแล้วลูก
เราเรียกคุณเก่ง
ชอบ
คุณเก่ง
ดีแล้ว
แม่บอก
นี่มองแบบอะไรวะ
โหรุ่น57แม่
เหรอ
เขาตอนนั้นเรียนอ่างทองมา3 ปีแล้วก็ย้ายมากรุงเทพตอน 60หน้าสิ
อ๋อ
แล้วก็เรียนยาวเลยผมจะรุ่นเดียวกับนักศิลปิน แล้วก็เจ้าอ้วนของเป๊กอะ ที่มันภาคสูง จะรุ่นเดียวกันแต่ว่าหนูมาสอบเป็นข้าราชการครูได้ ไอ้เป็กอ้วนยังอยู่ค่ะ มันยังภาคผมอยู่
แม่ไปนึกถึง